สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องแม่เหนียงพารวย channel ค่ะ มาวันนี้ก็มีแนวทางของ เอฟ ซี กทมมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ เป็นตัวเลขวิ่ง วิ่งตัวเดียวแม่นๆเลยค่ะ แอดมินนำเสนอมาแล้วสามงวดติดค่ะ เลขเด่นเลขวิ่งเข้าทั้งสามงวดเลย เป็นตัวเลขที่น่าติดตามมาก แอดมินก็เลยเอามานำเสนองวดนี้เป็นงวดที่สี่แล้วค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่สี่เด้อพี่น้อง เลขวิ่งตัวเดียวเนาะค่ะ ก็ก่อนสิไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางก็ต้องขอฝากคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ทุกๆแนวทางทุกๆตัวเลข มีเข้ามีหลุดค่ะ ก็ตัวเลขดีตัวเลขเด็ดก็อยากสิมานำเสนอเนาะค่ะ เป็นของ เอฟ ซี กทมผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ส่งมาให้เนาะแอดมินสามงวดแล้ว งวดที่วันที่สิบหก วันที่สิบหกมิถุนายน หกแปดนะคะก็ให้วิ่งสองมาเลขก็เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ออกสามเก้าสองเนาะค่ะจับคู่ให้ก็เข้าเนาะค่ะเข้าที่โตกลับเนาะ วิ่งสองจับคู่สองเก้าก็เลขออกเก้าสองเนาะกลับกัน ก็ถือว่าแม่นเนาะค่ะ งวดวันที่หนึ่งเนาะค่ะวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะค่ะ ก็ให้วิ่งมาวิ่งสี่ เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งออกอีหยังสอง สี่หก ก็เข้าเนาะเข้าสี่แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ เลขท้ายสองตัวเก้าหนึ่งเนาะงวดงวด งวดวันที่หนึ่งเป็นงวดเก่าเนาะค่ะเอามาให้เบิ่งเอามาให้ดูเป็นแนวทางเนาะค่ะเอามาให้ดูเป็นสถิติเพื่อเก็บไว้เป็นสถิติว่างวดนี้จะเข้า แบบต่อเนื่องอีกหรือเปล่าเนาะค่ะ ให้วิ่งมานะคะให้วิ่งสี่มานะคะกับตัววิ่งก็ยังเข่านะคะยังคงเดินดีเนาะ เลขออกสี่หกกับสี่กับมาอยู่แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะจับคู่หลุดไปหนึ่งแต้มนะคะใกล้เคียงมากๆเลยน่าเสียดายนะคะงวดนี้ งวดต่อมาเป็นงวดของวันที่สิบหกกรกฎาคมหกแปดนะคะให้วิ่ง คืองวดที่ผ่านมาเนาะค่ะงวดงวด วันที่สิบหก ให้วิ่งสองมานะคะวิ่งสองจับคู่ให้สี่สองห้าสองหกสองนะคะ ก็ สรุปว่า เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งออก สาม สองสี่เลขท้าย ออกสองหกโอ้ก็เข้าเนาะค่ะเข้าเข้าคักเข้าแน่เข้าอีหลีอีหลอ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยโอ้ยตะเหลือใจเนาะค่ะ สะอ่อนคัก เลขท้ายสามตัว วันที่หนึ่งมาสามสองสี่เลขท้ายสองตัวออกสองหกเข้าทั้งบนทั้งล่างเข้าตัวกลับ ก็ยังดีเนาะค่ะยังเข้าตัวกลับอยู่ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิพ้ออีกน้อนี่น้อ วิ่งสองค่ะวิ่งให้วิ่งสองมากับเขาเนาะค่ะ งวดนี้มาแล้วงวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมมาดูกันมาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่าว่าจะเดินดีต่อเนื่องไหมเนาะ มาลุ้นกันนะคะ อันนี้คือเป็นสถิสถิติเก่าเด้อแอดมินเก็บไว้ มา งวดนี้งวดวันที่ วันที่อยู่นี่เด้อค่ะ แอดมินลืมเขียนไว้ เลยมาเขียนข้างล่าง ให้วิ่งมานะคะ เอฟ ซี กทมผู้ใหญ่ใจดีนะคะจากกทมเนาะ ให้วิ่งมานะคะงวดนี้งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกแปดนะคะให้วิ่ง เก้านะคะเก้านะคะเก้าจะมีให้เห็นหรือเปล่าสำหรับงวดนี้นะคะ จับคู่มาให้นะคะเก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ดนะคะ มักบอ มักอยู่บอพี่น้องเก้านี่ ถ้าไม่ชอบที่ เอฟ ซี กทมจับคู่ให้นะคะก็สามารถนำไปจับคู่กับ ตัวเลขที่ท่านผู้ชมชอบได้เลยนะคะหรือว่า ติดดับผู้ใดบ่นอ เก่านี่นอ นะคะ แต่เป็นตัวเด่นที่เขาให้มานะคะก็ ตัวเลข ให้มาแบบนี้นะคะเก้านะคะเก้าตัวเดียวเน้นๆแข็งๆนะคะ มาลุ้นกันนะคะงวดนี้ จะเดินดีต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ เอฟ ซี กทมวิ่งเก้าตัวเดียวนะคะมาลุ้นกันงวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมหกแปดนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี กทมด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่คอยติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ให้กำลังใจกับแอดมินมาตลอดนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงเฮงปังปังปังรวยรวยรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ต้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะคะกดติดตามให้ด้วยเด้อ คันมักคลิปนี้ก็ฝากติดตามฝาก ส่งแรงใจให้แอดมินนำในเด้อค่ะ ก็เป็น มือใหม่เนาะ ก็ต้องขอขอบคุณ ล่วงหน้าเด้อค่ะ แล้วก็จะพยายามหาแนวทางดีๆมาฝากมาต้อนคุณพ่อคุณแม่อีกเช่นเคยเด้อค่ะสำหรับคลิปหน้าส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ